อยากกลับบ้านเล่นเกม แน่จริงก็มาเอาสิ มันเจอแน่
เจ๋งอ่ะ
ไม่นี่ของข้าวของของฉันเท่านั้นไถ่ของเล่น
คนที่ใช้มือถือและแท็บเล็ตกดติดตามพี่ปุ๋มด้วยนะคะ สามหมูซ่า
อ่านักเรียนถึงเวลาเข้าแถวแล้วยืนตรงๆเดี๋ยวจะดูความเรียบร้อยนะวันนี้ เปิดเรียนวันจันทร์ว่าทุกคนเป็นไงบ้างครูบอกว่าให้แต่งชุดนักเรียนมา เด็กชายต้นน้ำเธอเยี่ยมยอดมากแต่งตัวมาเรียบร้อยมากถุงเท้ากางเกงเสื้อกั๊กเนคไท เรียบร้อย ส่วนเด็กหญิงข้าวหอม เธอ วันนี้ครูบอกว่าวันจันทร์แต่งชุดนักเรียนเธอแต่งชุดพละแล้วเธอยังเอาเสื้อออกนอกเกงเหรอเนี่ย ดูสิ เสื้อนี่คอตั้งจะไปต่อยกับใครมาหรือเปล่า ฮะ นี่เด็กชายออโต้ เธอแต่งอะไรของเธอเนี่ย ชุดวันนี้ไม่ใช่ชุดนี้ดูกระดุมก็ติดไม่หมดเสื้อก็เอาเข้ากางเกงครึ่งนึง เอาเสื้อออกครึ่งนึงถุงเท้าก็ไม่ใส่ แล้วนี่นี่นี่ที่หัวเธอเนี่ย วันนี้ไม่ใช่วันพฤหัสเธอแต่งตัวลูกเสือหรือลูกหมาเนี่ยผสมกันมาแล้วเนี่ย นี่ข้าวหอมเธอเต้นเป็นลิงหลอกเจ้าเลยนะ เป็นอะไรเนี่ย สงสารพ่อแม่เธอบ้างนะเนี่ย ส่งเรียนค่าเทอมก็แพง
ประเทศไทยรวมประเทศไทย เทศไทย ลาลา
ออโต้เธอร้องเพลงชาติอะไรงึงงำงึงงำงึงงำเรียนมาจนถึงป สองแล้วยังร้องเพลงชาติไม่ได้อีกเหรอ โตก็โตกว่าเขาเนี่ยเราเอานี่ยังประเทศไทยต่ออีกเขาไปถึงนู่นแล้วชโยแล้ว แสดงว่าไม่เคยเข้าแถวเลยนะเราเนี่ยข้าวหอมออโต้ก็เหมือนกัน เฮ้ยต้นน้ำเก่งมากลูก อ่ะเดี๋ยวจะเตรียมตัวเข้าห้องเรียนแล้วนะ แต่งตัวให้ถูกระเบียบแล้วก็ทำตัวให้เรียบร้อย
ครับคุณครู
ครับคุณครู
ครูมีข่าวจะแจ้งนักเรียนนะคะก็เผอิญว่าในห้องเรียนของเรานะคะมีการรีโนเวทห้องเรียนให้เด็กเรียนสบายสะอาดแบบว่าน่าเรียนอย่างเงี้ยนะคะครูก็เลยต้องพาเราออกมาก่อนเพราะตอนนี้ช่างกำลังทำงานอยู่เดี๋ยวไปเรียนที่โต๊ะกินข้าวที่โรงอาหารก่อนเข้าใจไหมคะ เชิญค่ะไปเลยค่ะเดินให้เป็นแถวเลยค่ะ
ง่วงนอน
เด็กชายออโต้ เด็กชายออโเธอครูบอกว่ายังไงเนี่ยไม่ฟังเลยแล้วอะไรเนี่ยต่อแถวอยู่นอนสลบมาถึงโต๊ะเลยเหรอเนี่ยกิ้งมาเหรอเมื่อคืนไม่หลับไม่นอนเลยเหรอ ทำอะไรอยู่เมื่อคืนเนี้ย เล่นเกมรีบไปเลยรีบไปเรียนกับเพื่อนๆเลยเดี๋ยวเรียนไม่ทันเพื่อนอ่ะอือหือเพื่อนเขาไปถึงไหนต่อไหนหมดละ นั่งลงนั่งลง
วันนี้ครูสอนเรื่องอะไรคะ
วันนี้ครูจะสอนเรื่อง เหล่าอเวนเจอร์ที่ทุกคนควรรู้นะคะ
อยากกลับบ้านเล่นเกม ไม่อยากเรียน
เจ๋งอ่ะ
ครูครับ วันนี้มีสอนอเวนเจอร์ด้วยเหรอครับ
อ่าเด็กชายต้นน้ำดีมากเลยที่เป็นคำถามนี้ส่วนข้าวหอมนะเจ๋งง่ายอย่างนี้ไม่ได้นะเพราะว่าเดี๋ยวโต๊ะนะจะพังแล้วมือเราก็เจ็บ ต้องถามแบบต้นน้ำนะเรียบร้อยแบบนี้เก่งมากครูจะบอกว่าวันนี้ทำไมครูถึงสอนอเวนเจอร์ใช่ไหมเพราะว่าวันนี้นะคะเห็นนักเรียนนะคะน่าจะเครียดมากเลยครูก็เลยอยากจะเอาอะไรที่นักเรียนนะคะชอบแล้วก็อยากมาโรงเรียนนะคะไม่ใช่ว่าจะร้องไห้ไม่อยากมาโรงเรียนเหมือนออโต้แบบนี้ไม่ได้เลยนะเพราะว่าอยู่ที่บ้านติดเกมแง่แง่เลย
ตั้งใจเรียนเถอะโอโต้
ไม่ต้องมาทำเป็นสอน ก่อนวันนี้เจอแน่
เราแค่ให้เธอตั้งใจเรียนเธอจะได้มีความรู้
ไม่ต้องมาทำเป็นดูดีนะขี้เก๊ก
เราไม่นั่งกับเธอแล้วทำตั้งใจเรียนแล้วนั่งกับโต้ล่ะ
ใกล้ครูเกินไปไปนั่งหลังดีกว่า
อ้าวข้าวหอมเดินมาตรงนี้ครูนึกว่าจะนั่งข้างครูนึกว่าจะตั้งใจเรียนซะละอืมกลับไปข้างหลังห้องอีกแล้วเดี๋ยวก็ไปแอบเล่นอีกนะเราอะ
ครูครับสอนเลยครับ ผมอยากเรียนแล้วครับ
เด็กหญิงข้าวหอมหยุดนะคะคุณครูบอกว่าจะเรียนแล้วก็ต้องตั้งใจเรียนค่ะห้ามวาวาวานะคะลุกขึ้นมาได้แล้วนะ ถึงเวลาเรียนแล้วนะครูลืมไปเลยมีแต่หนังสือมาสอนแต่ว่าครูลืมปากกาเดี๋ยวครูเดินไปก่อนนะแล้วก็อยู่กันให้เรียบร้อยนะเดี๋ยวเอาอันนี้ไว้ให้อ่านก่อนแล้วกันดูไปคร่าวๆก่อนว่าอเวนเจอร์ของเรามีตัวอะไรบ้างอ่ะ
คุณครูบอกให้ดูด้วยกัน
ไม่นี่ของข้าวหอมฉันเท่านั้นเธอไม่ต้องมายุ่ง ต้องมาดู
เราขอดูด้วยเถอะเราอยากเรียน
แน่จริงก็มาเอาสิ
ได้ครับเดี๋ยวผมไปเอาครับ
ข้าวหอมมาจัดหนักให้ต้นน้ำเลยเด็กขี้เจ๊กแกโดนแน่
จะทำอะไรฉันมา
<laughs> ก็จะเอาของแกไว้ไง ดึงให้ท้ายเลยข้าวหอมดึงให้หลุดไปเลย
จัดให้ อย่าดึงเราเลยเดี๋ยวแม่ว่านะ
แน่จริงอ่ะแกก็ลุกขึ้นมาสิต้นน้ำเฮ้ยข้าวหอมดีมากดึงจนหลุดเลย
เป็นไงล่ะฝีมือ เจ๋งแป้
แพ้ต้องไปถ่ายของเล่น เฮ้ยนายลุกขึ้นมาดิ ลุกขึ้นมา แน่จริงนายก็ลุกขึ้นมาเลย ในกระเป๋ามีอะไร
ของเล่นของเราจากบ้าน
เอามาให้ฉัน เอามา เอามา
เฮ้ย
ถ้าเกิดแกไม่ให้ฉันจะต่อยแก
เอาไปเลยเลยนะต่อยฉัน อ่ะ
ในที่สุดก็ได้ของเล่น
อ๋อโอเคเลย สนุกดีนะ
สนุกสิของคนอื่นอ่ะสนุก
เป็นอะไรเด็กชายต้นน้ำให้ครูดูสิ
ออโต้แกล้ง
ออโต้แกล้งเหรอดูสิ หน้าเขียวไปหมดเลยแล้วไหนอะ เฮ้ยทำไมเป็นอย่างนี้อะ ออโต้กับใคร ออโต้คนเดียวเหรอ
ออโต้กับข้าวหอม
อ๋อครูไม่เห็นอยู่ที่โต๊ะแสดงว่าสองคนนี้รวมหัวกันใช่ไหม แบบนี้ต้องเรียกผู้ปกครอง
เฮ้ยข้าวหอมครูมาแล้วอ่ะเดี๋ยวเราจะทำไงดีอ๋อเราทำเหมือนแบบเรื่องนี้ไม่เคยเกิดขึ้น
ข้าวหอม ออโต้ ทำไมเธอถึงทำต้นน้ำเป็นแบบนี้เนี่ย เน็กไทเขา หน้าเขาต่อยจนเขียวไปหมดเลย แบบนี้เป็นเด็กที่ไม่ดีเลยนะ เธอรู้ไหมว่าเธออะเป็นเด็กเกเร เด็กเกเรแบบนี้ จะต้องโดนลงโทษ ยังอีกคุณครูพูดแล้วเธอยังทำอย่างนี้อีกเดี๋ยวคุณครูจะแจ้งไปที่ผู้ปกครองของเธอสองคนเธอรังแกเพื่อนแบบนี้ไม่ได้นะ
สำหรับวันนี้นะครับผมนะอันเนี้ยเป็นแค่การแสดงครับที่จริงอะไม่ใช่เด็กเกเรนะครับ
น้องหอมก็เป็นเด็กตั้งใจเรียนนะคะ
พี่โต้นะคะเขาก็เป็นเพียงการแสดงนะคะเหมือนที่พี่โต้พูดไปเลยนะคะทุกคนน้องหอมคะเขาตั้งใจเรียนเหมือนกันนะคะแล้วพี่ต้นน้ำนะคะเขาก็ตั้งใจเรียนนะคะแล้ววันนี้นะคะทุกคนที่แม่นะคะกับพี่โต้และน้องหอมนะคะสามหมูซ่าเขาทำคลิปนี้นะคะเพราะว่าวันนี้นะคะเนื่องจากวันนี้ไปรับต้นน้ำมาแล้วแม่ก็ <laughs> ไปรับ แล้วแม่ก็เจอต้นน้ำใช่ไหมอ่าต้นน้ำมาแล้ว แม่ก็ดีใจแล้ว แต่แม่เห็นนะคะ สภาพนะคะ ต้นน้ำนะคะ นี่เลยค่ะเนคไทอะ
ไปเรียนมาหรือไปต่อยกับใครมา
แม่ก็เลย งงว่าเป็นนักเรียนหรือนักเลงนะคะ คือแบบเนคไทแบบเบี้ยวมาแล้วก็หลุดมา
แม่บอก
เนคไทเป็นอย่างนั้นเสร็จมีอะไรต่อพี่โต้
กลับบ้านมาถอดแมส
กลับบ้านมา แม่ก็อ้าวต้นน้ำถอดแมส
ดูดิ เขียวเลยอะ
ปุ๊บ
เขียวดัง
นี่ที่หน้าต้นน้ำนะคะ จะมีเห็นว่านี่เลยค่ะ เขียว ซึ่งเกิดเหตุการณ์คือน่าจะต่อยกันมา แล้วก็ต้นน้ำก็มายอมรับสารภาพว่า เพื่อนอะขอรถไปอีกรถของเล่น แล้วสรุปวันนี้คือเนคไทพัง
ๆตอนแรกอะน้ำไม่ยอมสารภาพ
เจ็บตัว แล้วก็ของเล่นหายด้วย
ตอนแรกน้ำโกหก
แล้วแม่ก็พยายามถามถามมาเรื่อยๆตลอดทางนะคะ ทุกคน ก็คือวันนี้นะคะ แม่ก็อยากจะให้ทุกคนนะคะ เป็นเด็กอะไรพี่โต้
เด็กดี
เป็นเด็กดีไม่เกเรนะคะ เพราะว่าเราไปโรงเรียนนะคะ ต้องตั้งใจเรียนนะคะ แล้วก็ไม่แกล้งกันไม่เกเรกันนะคะ ไม่เล่นแรงๆแบบที่ต้นน้ำโดนมานะคะ เพราะว่าอันตรายมากเลยใช่ไหมถ้าเกิดว่าร่างกายนี่เราเป็นอะไรเราก็จะเจ็บใช่ไหมพ่อแม่นะคะ ส่งให้เราไปเรียน พ่อแม่ต้องลำบาก แล้วก็หาเงินไปให้เราเรียน บางวันก็ได้เงิน บางวันก็ไม่ได้เงิน บางทีก็ช่วงนี้ก็รายได้ก็อาจจะแบบน้อยลงเงี้ย ก็จะเป็นปัญหาในเรื่องของโอ๊ยต้องลำบากแล้วส่งลูกเรียนแล้วลูกก็จะมาเกเรแบบนี้ไม่ดีเลยใช่ไหมคะพี่โต้ ครับโอเควันนี้นะคะ เราต้องขอตัวลาก่อนนะคะบ๊ายบายนะคะเราเจอกับพวกเราค่ะสามหมูซ่าใหม่นะคะ อย่าลืมกดติดตามช่องสามหมูซ่าด้วยนะคะบ๊ายบาย